โอ้ ขึ้นกกพร้าวเลยพี่น้อง
เม็ดหน้าปก
ตอนนี้หม้อกำลังพุดหอมช่อย
เยอะมาเนี่ย
ข้าวแห้ง
ทีมงาน
แกงกบเทิงบวบ
กราบทักทายสบายดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนค่ำๆมื้อนี้จะมีกับสิพาทุกคนมาแกงกบกินแรงทุกคน แกงกบใส่มะโบบทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาแม่นมะโบบอยู่นะทุกคนนะแม่นทางหลังนี้เนาะ คือมะโบบที่เราปลูกไว้เมื่อคืนนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่ ตอนนี้พอกำลังสิเตรียม ทางเอามาโบบพแล้วเนาะอยู่เทิงพระชูงพระเนาะ
พี่เลยนะ เอามาพี่เลยไม่เห็นนะ
อยู่เทิงก้านพร้าวนะ ขึ้นไปขึ้นไป เออเชิงนั้นละ
โอ้มันมีถึงนั่น
เอ้ยเลย ได้ขึ้นกกพร้าว
มันมีลายก้อนนี้โบกมันเห็นมันบ่ได้บ่ดิ
โอ้ ขึ้นกกพร้าวเลยพี่น้อง ปิดมาจนนีลาไป
มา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  เจอโบก
อ่ะ กำลังแม่นทุกคนนะ ตีนวัด <laughs> ค้างอยู่หลังห้องน้ำพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาแน่เลยเนาะบาทนี่
ก้อนมันเป็นก้อนหมูเนาะ มาเลย
ตอนนี้พอเขากำลังขึ้นเอาทุกคนเนาะ นี่ทุกคนได้มาแล้ว หน่วยนุ่งใหญ่เติบเนาะ เดี๋ยวเราไปแกงซื้อกบกันเลย อ่า พอเพิ่นได้กบมาแต่หน้าทุกคนเนาะคืนนี้ฝนตกแล้วก็เพิ่นไปการไปการแล้วได้กบไปนำทางพี่น้องมื้อแลงนี้เฮาสิมาแกงกบกินนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมมาเบิ่งพร้อมเดียวเนาะ ตอนนี้กำลังค่ำๆกำลังจนหัวแรงนะ หกโมงแล้วทุกคนเนาะ ขึ้นมากำลังเคยเยอะมืดทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะมีสีใต้ไฟก่อนนะ ปักซีพื้นเฮาก็ได้ นี่ ดอกไฟ นี่ทุกคนกบพอเอามาได้หลายตัวทุกคนเนาะ ยังที่เทาะเสื้อคู่ก่อนนะ อืม นี่พี่น้อง นี่ ยังมาจากการแกงกบมื้อนี้เนาะ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ใส่พี่น้อง อืม มาพวกเขาก็เอาไปล้างก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็ มาซอยพี่น้อง ซอยเป็นต้นตามมากพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นมะบวบแก่นะทุกคนตัวเปื้อมันจะมีกระเจ้าอ้อนะ นี่ เปื้อมันเขาก็เอาออกแบบง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน เขาเอาแต่ในมันเนาะถ้าเป็นมะบวบอ่อนเขาก็เอาทั้งเปื้อมันเลยพี่น้อง อืม เอาหม้อแกงมาเลยทุกคน ซอยมาโบกตามที่มากเลยพี่น้องเนาะ นี่ทุกคนเฮาก็ได้มันอ้อมมาเพิ่มมานึงเฮาก็ซอยลงไปเลย นี่ก็ไปตำแจ่วเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ได้เขาจักอย่างแนะนำ
มามาทุกคนมานี่ตำแจ่ว
คำหมอลำมันนี่
เรียกอะไรเพียงไม่ไร
โอ้เพื่อที่เบิ่งบ่ได้ยินไม่ได้โทษจักเบิ่งได้แต่ว่ามีจักคำเลยมีคำเลย ยอดวิวก็ไม่ขึ้นไม่มาไปเรามันยังกะติ คุยตามบ่คือเก่าหมอลำมัน
เอาละ
เม็ดหน้าปกเสื้อนอก ได้แล้ว
ซื้อเครื่องปรุงแล้วค้างหม้อเลยพี่น้องเนาะ ก็รอท่าให้หม้อฮ้อนก่อน จังใส่กบลงไปนะทุกคนนะ ตอนนี้หม้อกำลังพุดหอมช่อยๆพี่น้องเนาะ นี่ ยุกอันทุกคนนะปง ตักกินเลยเนาะ
แล้วมึงแดดมันไป
รู้ตะก้าวกระแดดเนาะอย่าไปกับฝนตก
มามาทุกคนกินข้าว
เดี๋ยวมาเนี่ย
กินข้าวแห้ง
แกงกบเธอบวบ
ทีมงาน
ผมมาได้มา มาทุกคนมา
เฮ็ดแบบว่าเห็นทางนั้นเนี่ยหมอดีเจพมอนี่ ช่องมาดังอยู่แล้วเนาะคนเห็น
คอนเทนต์มันเยอะ ทีนั้นมันต่ำมันต่ำเพิ่นนะเนาะพวกกัน
โอ้ย
เพื่อนเราคัน
เฮ็ดเผยกายเขานะเฮ็ดอยู่ห้องนี้ดีเป็นเรื่องงานนะ ลงไหมนะ หัวหน้านะแล้วหัวหน้า
ตักหอบสองเนาะ
อ้าวกู เอาเอาอยู่ไม่ได้เหรอโหแม่ไม่ได้ปะนี่นะ หนี เขาว่าอย่าไปเชื่อว่า เชื่อว่าอีว่าโหบ่โดนหาแล้วนะ นี่แม่นะ
เอาเลยทำเข้า
กินแล้วก็มาแกงปลา
บ่ในเนี่ยเนี่ย
เออเออผลละ จักขอตกลงเดนะเด้อ
มันก็ว่าไม่ได้กินก็
บ่แม่นบ่ก็
มันต้มมดบ่
เปิดไม้ล่ะนะ
เราโก้เอากินน้ำบายดึกเถอะ
ต้ม ไม่ไม่หอมต้ม โอ้ยหอม
พ่นเขาจะได้เช่าพ่นนะฮะนั่นน่ะ
มันติดโป๊ะได้อุ่มโคมันติดโป๊ะนะ
มีได้น้อยนะ
อืมก็
เป็นยังไง
เออแค่เธอเต็มแล้วแต่เขาเล่นจะขอนะเรื่องขอลงวันจันทร์แต่วันจันทร์ก็กล้าแล้ว บ่ได้หงละ
เสียงไม่คนนอก จงไว้ของตัวให้เราทั้งนั้น
มันมันติดแห้งแล้วหมอนี่นะ ตามที่เขาว่าเขาพังอะนะมันติด
หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วกันทุกคนอาบน้ำแล้วนะทุกคนน้ำมาเท่านี้สมีก็สิได้จบคลิปลงเพลงเท่านี้แล้วทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมีเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนนั่นแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย